ลิงกอริลลาตัวใหญ่ทำร้ายผู้ดูแลสวนสัตว์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2013 ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งของประเทศสเปน เจ้าหน้าที่หญิงผู้ดูแลสวนสัตว์วัย 46 ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกลิงกอริลลาเพศผู้วัย 29 ปี น้ำหนัก 440 ปอนด์ทำร้ายขณะที่ให้อาหาร โชคดีที่เพื่อนร่วมงานเห็นเหตุการณ์และช่วยกันบุกเข้าไปในกรง พวกเขาหยุดการโจมตีของเจ้ากอริลลาด้วยการฉีดน้ำยาดับเพลิง และให้ผู้เชี่ยวชาญยิงลูกดอกที่ใส่ยากล่อมประสาท เพื่อนำตัวเธอออกจากกรงและไปส่งโรงพยาบาลทันที เจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ หน้าอก กระดูกหักหลายจุด และแขนขาทั้งสองข้างหัก โชคยังดีที่เจ้ากอริลลาแค่เขย่าตัวเธอ ไม่ได้ใช้แรงมหาศาลที่สามารถแบกรับน้ำหนักได้มากกว่า 200 กิโลกรัม ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเรื่องเลวร้ายไปมากกว่านี้ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่หญิงผู้เคราะห์ร้าย เธอเล่าว่าเช้าวันเกิดเหตุได้เข้าไปในกรงที่มีประตูรักษาความปลอดภัย 3 ชั้น เพื่อให้อาหารเช้า ทำความสะอาด และจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเจ้ากอริลลาตามปกติ ซึ่งตามปกติแล้ว เจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายมันไปพื้นที่อื่น ก่อนที่จะเข้าไปทำความสะอาด และปิดประตูกันไม่ให้มันเข้ากรงได้อีก แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันกลับเข้าไปในกรงได้อย่างไร เธอยังเล่าต่ออีกว่า เจ้ากอริลลามีอาการตกใจ และเกิดอาการตื่นกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีเธอ ที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือ กอริลลาตัวนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากผู้ดูแลตั้งแต่เกิด และมีพฤติกรรมที่เป็นมิตร และใกล้ชิดกับผู้ดูแลมาก พวกเขายังคงไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆมันจึงเกิดอาการเกรี้ยวกราดใส่ผู้ดูแล เพราะตามธรรมชาติของกอริลลา พวกมันเป็นสัตว์ที่รักสงบและขี้อาย ไม่เคยใช้พละกำลังหากไม่ถูกรบกวนก่อน แต่จะแสดงอาการก้าวร้าวอย่างรุนแรง เมื่อพบว่ามีคนพยายามจะขโมยลูกของมัน หรือทำร้ายสมาชิกในฝูง มันจะตอบโต้อย่างดุดัน แยกเขี้ยวข่มขู่ ส่งเสียงคำราม และพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องสมาชิกในฝูงทันที และเนื่องจากมันมีร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกล้ามเนื้อ ที่มีความบึกบึน แข็งแรงมากกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า จึงถือเป็นสัตว์ที่มีความอันตรายสูงมาก แต่เปอร์เซ็นต์ที่กอริลลาโจมตีมนุษย์นั้น ก็เป็นสิ่งที่หายาก และมักจะมีแรงจูงใจจากสัญชาตญาณการป้องกันตัวเสียมากกว่า